สวัสดีครับวันนี้นะครับ Sararif นะครับจะเดินทางจากยะหาไปนราธิวาสอำเภอเมืองนะครับพอดีว่าวันนี้ Sararif อ่ะมีคิวบรรยายเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับก็เราก็จะเดินทางไปกันนะครับก็ตอนนี้แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเดี๋ยวเราดูกันว่าแบตจะเหลือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็นี้นะครับก็แบต สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวพาดานิชน้องดานิชไปโรงเรียนก่อนนะครับก็จะเข้าในเมืองยะลาก่อน
ก็ระยะเวลาเดินทางจะอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงสถานที่นะครับถึงที่นราธิวาสแล้วนะครับอยู่เทคนิคนราธิวาสเดี๋ยวก็ Sararif ไปบรรยายแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเราใช้แบตไปละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ภาพบรรยากาศของเทคนิคนราธิวาสนะครับอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งวันแรก Sararif ก็จะสอนวิธีการทำธุรกิจให้น้องๆแล้วก็มาทานข้าวเที่ยงนะครับแล้วก็มาเริ่มต่อในวันที่สองก็จะเป็นวันที่น้องๆก็จะมานำเสนอธุรกิจให้กับกรรมการครับก็วันก่อนเราจะกลับเราเองก็จะมาทานข้าวเที่ยงซุปเนื้อครับ
ก็ตอนนี้นะครับ Sararif เองก็กำลังจะกลับจากนราธิวาสนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปปัตตานีก่อนก็จะเข้าไปคุยงานที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทก่อนนะครับก็ตอนนี้แบตอยู่ที่ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขับได้อีกสามร้อยสิบห้ากิโลเมตรก็ระยะทางนะครับที่เราขับมาแล้วคือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก แต่ระยะทางจากนราธิวาสไปปัตตานีอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตรแปลว่าเราถึงปัตตานีแบตก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณสองร้อยต้นๆนะครับก็เราก็ยังเพียงพออีกเยอะแยะเลยนะครับในการไปยะลาครับก็เดี๋ยวเราก็มาชมกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วกลับถึงบ้านแบตเหลือเท่าไหร่กันครับ
ก็ก่อนกลับนะครับก็แวะซื้อกาแฟอินทนินก่อนก็เราต้องเดินทางอีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็เดี๋ยวจะไม่ไหวเดี๋ยวจะง่วงเอานะครับก็สักแก้วก็ยังดีครับ
ก็นี้ก็มาปัตตานีนะครับมาเอาของ กลับไป เราเข้าปัตตานีกันเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะปิดกันแล้วก็กลับไปยะลาก่อนนะครับ
ก็ถึงเวลากลับไปยะลาต่อนะครับก็ Sararif ต้องเอาของเนี่ยไปส่งที่สาขายะลาก่อนก่อนที่จะกลับยะหานะครับก็หลังจากที่เราถึงสาขายะลานะครับเราก็เอาของลงแล้วก็เอาของจากสาขายะลาเพื่อที่จะส่งกลับไปที่บ้านยะหาต่อนะครับก็นี่ก็จะเป็นสาขายะลาครับ
ก็ตอนนี้นะครับแบตเหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขับได้ สองร้อยห้าสิบแปดจุดหก นะครับซึ่งเราขับค่อนข้างเร็วแล้วก็ แบบแบกของอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับก็ยังขับได้อีกร้อยกิโล ก็สังเกตว่าทริปนี้เราน่าจะใช้แบตแค่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เองครับขับได้ไม่เต็ม สี่ร้อยแปดสิบ ครับก็ระยะทางที่เราจะไปต่อนะครับเราก็จะไปยะหากันต่อก็จะกลับบ้านนะครับอีก ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรครับก็ไปถึงแบตก็น่าจะเหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับอ่ะก็เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ตอนนี้ก็ถึงกันแล้วนะครับ ที่อำเภอยะหาก็เราก็เดินทางกันแบบค่อนข้างแบบ เยอะเลยครับ ขับคุ้มมาก ก็ทริปนี้ Sararif เองก็ขับจากยะหานะครับ ไป ยะลาก่อนไปส่งน้องดานิชไปเรียนนะครับ เมื่อวานแล้วก็ไปนราธิวาสแล้วก็ไปพักที่นราธิวาสหนึ่งคืน ก็ขับในเมืองกินนู่นกินนี่กินนั่น แล้วก็ขับจากนราธิวาสมาที่อำเภอเมืองปัตตานีเพื่อที่จะเอาของ ไป ส่งให้สาขายะลาต่อ ก็เอาของจากสาขาปัตตานีมาส่งให้สาขายะลาเราเองก็จะแบกของค่อนข้างหนักเลยนะครับ เมื่อกี้ที่เราเอาไป แล้วก็ตอนนี้เราเองก็ขับจากสาขายะลากลับมาที่บ้าน Sararif นะครับ ซึ่งอยู่อำเภอยะหา ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแบตครับว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็ตอนนี้นะครับแบตเองก็เหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลืออีก เจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร ก็ ถ้าขับจริงๆก็น่าจะได้สักประมาณ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งมันหายไปพอควรเลยครับ ก็เราเองค่อนข้างขับเร็วเนาะ ก็ขับเร็วแล้วก็บวกร้อนบวกอะไรด้วย ก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับ ทริปนี้ครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามและกดถูกใจ Sararif กันด้วยนะครับ